ตอนนี้นะคะเอาวัว มาผูก กินต้นพริก ตอนนี้โละแล้วนะคะ จะถอน เตรียมดำนาใส่แล้ว เอาวัวมาผูกกิน วัวตัวเล็กนี่คือนำโชคนะคะ ตอนนี้อายุ2 เดือนกว่าๆแต่ว่า กินนมเก่ง เลยโตเร็ว นำโชค วัวน้อยตัวนี้ชื่อนำโชคนะคะ อายุ2 เดือนกว่าๆแต่ว่าตัวโต เกิดในช่วงฤดูฝน